โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง MonEy X สอง นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำเว็บนะครับ เว็บหาเงินนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมขอล็อกอินก่อนเลยแล้วกันนะครับ นะครับ ก็เว็บนี้เป็นเว็บการเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็เป็นเว็บที่ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เปิดให้เล่นฟรีอะเพราะว่ามันเห็นเขาปั๊มนะครับ แล้วทีนี้เหมือนทางแอดมินเขาจะเห็นคนปั๊มนะครับ แล้วเขาก็ปิดของสายฟรีไปนะครับ แล้วไปให้ผู้ลงทุนเล่นต่อนะครับ ส่วนผมเป็นคนอะไรอะสายฟรีนะ ผมไม่ได้ลงทุนนะนะครับ ก็มาแนะนำเฉยๆนะครับว่า เว็บนี้มันเล่นแล้วได้เงินจริงนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ลงทุนนะ เพราะว่ายังไงล่ะนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ ว่าจะลงทุนหรือไม่นะครับ ส่วนผมไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ เพราะว่า พวกแบบนี้มันเปิดได้ไม่นานนะนะครับ เดี๋ยวผมมาดูประวัติการถอนเงินเลยนะครับปึ๊บถอนเงินปึ๊บนี่ครับวันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เดือนมกราคมนะครับ ได้สามดอลลาร์นะครับสามดอลลาร์ก็คือ เก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะให้บิลท่านผู้ชมดูนะครับเผื่อท่านผู้ชมจะว่าเงินยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่รูปบิลเงินแล้วกันนะครับ นี่ครับ เงินเข้าก็วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็รอหนึ่งวันนะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นแหละครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเงินก็เข้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาแนะนำแล้วครับ ก็จะมาบอกว่าเว็บนี้จ่ายจริงครับ